สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เด็กน้อยอ่ะสวัสดีโบกมือดิ
สวัสดีเพจสมองอสังหาเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่บ้านณัฐการเพชรเกษมเท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยสิบสองนะครับ กับทีมงานที่เป็นนักเรียนในคลาส แล้วก็กุมารทองนะครับ วันนี้นะครับ <laughs> กองแงอยู่อ่ะสวัสดีสกายด้วย สวัสดีหน่อยดิ
สวัสดีค่ะสวัสดีลูก
สวัสดีครับ อ่า นะครับเขินนี่คือท่าเขินของเด็กน้อย วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ผลงานหลังจากที่ ทีมงานของเรานะครับ เมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วนะครับ เขาได้มารีโนเวทบ้านเอาไว้ ก็ขออนุญาตกับทางเจ้าของบ้านนะครับ เพื่อที่จะ เข้าทำการรีโนเวทแล้วก็ผลงานจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะครับ อ่ะหันไปดูกันเลยดีกว่า ฟืบนะครับ นี่สวัสดียุด้วย แล้วก็นี่คือผลงานของเรานะครับ และนี่คือ วิศวกรในตำนานนี่ <laughs> ฟิง
สวัสดีครับผม
สวัสดีพี่บอลด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม
คุณคุณคือใครครับ
อ๋อสวัสดีครับผมบอลนะครับผม
อ่า อ่า คุณบอลนะครับ
โอเคเดี๋ยวเอาหน้ากากออกดีกว่าเนาะ
ผมชอบอ c เซสซอรี่ของพี่บอลมากเลยนะ
ใช่เพราะว่าเราทำงานเจอคนเยอะก็ต้องป้องกันตัวเองนิดนึงนะครับผมอะไรเงี้ย
อ่านี่นะครับ ใช่ สวัสดีเพื่อนหนึ่งท่านด้วยนะครับ ใครไม่รู้เข้ามาดูมามีความรู้กันดีๆในคลิปวิดีโอนี้นะครับ
แต่ขออนุญาตถอดหน้ากากออกแล้วกันเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเสียงจะฟังไม่เข้าใจนะครับผม
ใช่เราจะไม่ใส่หน้ากากหากัน อ่า นะครับ โอเคนะครับ อ่า พี่บอล เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวพาไปดูบ้านหน่อยแล้วกัน
วันนี้มีบอลมีบอลจูเนียร์มาให้กำลังใจ
เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับ มา วันนี้มีบอลจูเนียร์คนนี้
นี่
ใช่
นี่บอลจูเนียร์นะฮะ แล้วก็พี่เอนะครับ แล้วก็พี่บอลนะครับ ก็อันดับที่หนึ่งเลยผมต้องขอบคุณนะครับ โค้ชบอยที่เป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาการรีโนเวทให้ผม แล้วก็รีโนการประมูลทรัพย์บังคับคดีด้วยนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือ โปเต้นะครับ เป็นเพื่อนของผมเอง ตอนนี้ก็ทำโครงการด้วยกันที่ระยองนะครับ ขอบคุณสองท่านนี้ด้วย แล้วก็บริษัท อี อาร์ เอ นะครับ ที่ช่วยสอนวิชาการขายหลายๆอย่างให้ผม อ่ะ พี่บอลวันนี้เรามาชมผลงานกันนะครับ เมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วใช่ไหม
ใช่
จริงๆมันเดือนเดียว แต่ว่าเราทิ้งเวลามาสักระยะหนึ่งแล้ว
อืมอืม
ผมก็ไม่ได้มาไลฟ์นะครับ บ้านจำได้ไหมที่มีต้นไม้ลุงลังอยู่ตรงนี้ นะครับ ดูเหมือนกับแบบ
สูงมาก
อ่า มีพลังงานบางอย่างนะครับ สูงมากก็ตัดออกไปแล้วก็ทำใหม่ทั้งหลังเลย เราดูทั้งหลังกันอีกทีนะครับ นี่วิบนะครับ โอเค อ่าให้พี่บอลพาเข้าไปชมบ้านดีกว่า
อ๋อดีครับผม
นี่นะครับ ตั้งแต่รั้วบ้านเลยนะครับ
ชู
เราทำอะไรกันบ้าง อ่า ไล่ไปเลย เอาพี่ยุครับ พี่ยุช่วยทำมาหากินด้วยนะพี่ยุ <laughs> คนนั้นนะครับ เดี๋ยวกลับเข้ามานะครับ เราก็จะเจอเจ้าที่เจ้าทางนั่งเล่นอ่า ไลน์อยู่ตรงนี้นะครับ สวัสดีโค้ชบีด้วยนะครับ เป็นคนที่ เขาเรียกว่าช่วย เป็นเทรนเนอร์สอนในคลาสนะครับ อีกหนึ่งคนนะครับอ้าววันนี้พี่บอลเป็นไงบ้าง
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ก็รู้สึกดีครับบ้านหลังนี้จริงๆบ้านนี้เสร็จมาประมาณเดือนเดือนกว่าแล้วแต่ว่าไม่ได้มาไลฟ์สักทีเพราะว่ามัวแต่ไปทำบ้านหลังที่สองที่สามอยู่
รู้สึกยังไงบ้างพี่ อ่า พี่บอลนี่ทำไปแล้วทั้งหมดกี่หลังครับ เมื่อกี้มีกุมารเดินมาตีทอง
<laughs>
<laughs> รู้สึกเมื่อกี้ทะเลาะกันนิดนึงงอนงอนนะไม่เป็นไร
กุมารงอน กุมารงอน พอดีกำลังสอนให้เขาแบบว่า ฉีกฉีกสมุดงานพ่อมันเลยตีนะครับผมนะฮะ
สีชมุดงานว่าอะไรตีอ่ะไม่เป็นไร
โอเค
ทำไปแล้วกี่หลังพี่ตอนนี้
ก็อันนี้ทำกับเพื่อนๆใน
โอ้สวัสดีปอด้วยนะปอ
อันนี้ทำกับเพื่อนๆในคลาสนะครับผมแล้วก็พอเสร็จหลังนี้ก็ไปทำของตัวเองอีกหนึ่งสองสามตอนนี้ทำอยู่สามหลัง
โหนับนิ้วกันไม่ถูกทำไปสามหลัง
แล้วก็มีวางมัดจำเพิ่มไปอีกสามหลังตอนนี้เหลืออยู่หกหลังที่กำลังทำอยู่
โอ้โหนี่ บอกจริงว่ากระหน่ำจริงๆนะ
ใช่ครับผม
นะครับ อ่ะ อ่ะมาอีกละ
อืม
<laughs> กุมารทอง
เรียกร้องความสนใจ
เดินมาตบทั่วเสร็จเดินไปเลย
เออราย รายการสดนี่มันก็ดีนะ
อ่าดีนะฮะนี่คือ กุมารนะครับที่เรา ไม่ทราบสถานะนะครับอ่ะพี่ตรงไหนตรงนี้มีการทำอะไรกันไปบ้าง
จริงๆ ตรงนี้บ้านเดิมนะครับคือบ้านมีความพิเศษอยู่ก็คือว่าโครงสร้างดีมากนะครับแล้วก็ตัวโครงสร้างหลักไม่มีร้าวแม้แต่นิดเดียวไม่มีทรุดไม่เลยแล้วก็ตัวเจ้าของเองเนี่ยก็ต่อเติมด้านหลังแล้วก็ทำระเบียงชั้นสองไว้ด้วยนะครับผม
โครงสร้างดีมาก อืม อืม ครับ
เพียงแต่ว่าหลังนี้เนี่ยคุณพี่เขาอยู่มานานแล้วแล้วก็ลูกเขาก็โตแล้วไปทำงานที่อื่น เขามีบ้านหลายหลังเขาก็เลยคิดว่าเปลี่ยนบ้านเป็นเงินดีกว่า
อ่าก่อนตอนแรกเราก็คือไปหาวายของเจ้าของกันว่าขายทำไม
ใช่
ก็คือลูกเขาไม่เอาละ
ครับ
ก็เลยอยากจะขายทรัพย์สินออก
อ่าใช่
พอดีมาปะกันกับพวกเราพอดี
ครับ
เราก็เลยทำกันนะครับ นี่อ่ะเดี๋ยวพาไปชมด้านในหน่อย
ก็เริ่มจากตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ
อ่าเริ่มตรงนี้เลย
อย่างจุดที่เรายืนอยู่พื้นพื้นตรงเนี้ยเราก็จะเป็นพื้นที่
นี่ครับ โอ้สวยงามมาก
คือกันลื่นนะครับชึบคือเหมือน เอ บี เอส ติดเท้าอย่างเงี้ยปกติบ้านบางหลังเวลาเขาจอดรถถอยเข้ามาจะมีปัญหาคือ ล้อมันเปียกมีฝุ่นมีโคลนติดล้ออย่างเงี้ย
ครับ
เวลาถอยเข้ามาบางที ล้อล้อฟรีแล้วไปชนข้างหลังหรือบางทีมีคนอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยมันก็ไปชนไปกระแทกได้ เราก็เลยตั้งแต่พื้นตรงเนี้ยเราเราใช้พื้นขนาดเอ่อ
อืม
สี่สิบคูณสี่สิบนะครับผม
สี่สิบคูณสี่สิบใช่ป่ะ
ใช่เราไม่ใช่เราไม่ใช่หกสิบเพราะว่า
ตารางเมตรละเท่าไหร่ครับพี่
เออถ้า
ค่าแรงและค่าของ
ค่าแรงปูเนี่ยตารางเมตรละสามร้อยบาทแต่ว่าถ้าเราซื้อซื้อ
ตารางเมตรละสามร้อยบาท
ซื้อของเองเนี่ยก็ประมาณ ถ้าซื้อที่แพงๆก็ตารางเมตรละสองร้อยแต่ถ้าเราซื้อซื้อแหล่งที่ถูกเนี่ยรู้จักเนี่ยก็คุณภาพเท่ากันก็จะเหลือประมาณร้อยเจ็ดสิบแต่ถ้าเราซื้อในช่วงเวลาที่เขามีโปรโมชั่นเนี่ยก็เหลือประมาณร้อยสี่สิบห้าบาท
อ่า ครับครับ
อ่าครับผมครับ
รับได้รับได้อ่านี่นะครับ
ใช่ แล้วก็การใช้กระเบื้องไซส์เนี้ยนะครับไม่ใหญ่เกินไปเนี่ยมันก็ดีสำหรับเวลารับน้ำหนักรถจอดมันไม่เครกไม่หัก
อ่ามันไม่แคกเพราะถ้าบานใหญ่มันจะแบบแคกถูกไหมอ่า
เอ่อบางคน มีสิทธิ์หักตรงกลางได้ครับผมครับก็นี่มีที่มาที่ไปของการใช้วัสดุนะไม่ใช่แบบว่า
ครับ
นึกจะใส่ก็ใส่แค่สวยงามไม่ใช่นะครับผม
มาอีกแล้วนะครับกุมารทองของเรานะครับ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เขาได้เอา
อย่าอย่านะอย่านะ
ยานะยานะยานะ ยา
อย่านะ
แขนฝังหุ่นนี่คือชักกี้
อย่านะ
ชักกี้กับชาติมาเกิด อ้าวพี่ยุพาต่อ อ่า นี่ครับด้านหน้าของเราครับผม อ่ะพี่บี พี่บีทำมาหากินด้วยนะครับพี่บีครับ
พี่บีช่วยกันหันหน้ามาเลยค่ะเอ้ย
อ่า อ๋อ นี่เขารู้เขารู้รู้เหลี่ยม
นั่นแหละ
ใช่ไหม
เออ
ก็
อ่ะตรงนี้ตรงนี้ประมาณนี้อ่าใกล้ๆนี่อ่าประมาณนี้ถือตรงนี้
ตรงนี้เหรอคะ
ได้แล้วจะไม่ดังกันมานี่ตรงนี้
โอเค มายืน
อ่ะพี่ยุทธ present ต่อ
มายืนใกล้ๆหน่อยเขิน
เขินหน่อยเขินเขินหน่อย present
ก็ เราใส่ใจผู้อ่าคนที่มาซื้อค่ะว่า
เราใส่ใจนี่
อ่าบางทีไม่ได้อยู่กันท่านเดียวสองท่านบางทีมีทั้งครอบครัวค่ะเราก็ปูโดยอ่าตัวที่นั่งเนี้ยค่ะเราค่อนข้างใส่ใจละเอียดเลย
ตอนแรกไม่มีนะไม่มี
ใช่ค่ะก็คือเราปูเพื่อที่จะเอาไว้เวลารับแขกเนาะหรือใครมาหรืออยากจะพักผ่อนนะคะก็มานั่งตาม อัธยาศัยได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
ใช
นั่งกินหมูก่ระทะได้นั่งทำงานได้นั่งอะไรได้ครับผม
ใช่เราอยากให้คนที่อยู่อะค่ะอยากให้รู้สึกว่าโอเคเป็นอารมณ์เหมือนอยู่บ้านของเราเองถ้าใครมาก็เหมือนอ่ารู้สึกว่ามันมีพื้นที่อะค่ะที่ให้เราได้นั่งเนาะ
อยู่บ้านของเราเอง รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้พี่ยุ
ค่ะ ก็รู้สึกอ่า ประทับใจกับ สิ่งที่เราได้ได้เรียนกับคอร์สนี้อะค่ะ
โอ้ยขอบคุณมาก
ใช
ขายข่องขายของ
ใช่ค่ะ
อย่าขายเยอะอย่าขายเยอะโอเค
คือ โค้ชค่อนข้างถ่ายทอดผลอ่าประสบการณ์นะคะโดยตรงมันก็เลยทำให้เอ่อบ้านหลังเนี้ยค่ะออกมาดีค่ะใช่
ผมเมื่อกี้ผมมองเข้าไปเพิ่งมองเห็นเข้าไปข้างในนะครับรู้สึกแบบหืม
และที่สำ และที่สำคัญเอ่อ คอร์สเนี้ยค่ะบอกเลยว่า อ่าวัสดุที่เราเห็นนะคะค่อนข้างเกรด A แล้วก็ลดต้นทุนได้ดีมาก
ครับ
ค่ะใช่ ค่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เพิ่งเห็นนะครับผมเพิ่งมองเข้าไปตรงนี้จริงๆรู้สึกแบบ inspire เลยอะเดี๋ยวเราพา เพื่อนๆเข้าไปดูนี่ทางซ้ายเลยมาเอาใครจะพาเข้าไป present นี่ครับ
พนักงานขายคนสวย
สวยมาก สวยจริงๆโอ้โหสวัสดีเพื่อนสองคนด้วยนะครับทักทายกันมาคุยกันได้
อ่ะเชิญครับคุณผู้ชมนะครับผม
อ่าหวัดดีปอด้วยนะไปดูบ้านแม่ปอมาแล้ว ริมทวีวัฒนาอะไรสวยมากนี่นะครับ จากเดิมผมบอกเลยว่าไม่ใช่อันนี้เลย นะครับ โอเค อ่ะพี่บอล
ครับผม
สวัสดีพี่บีด้วยนะ
สวัสดีครับอ่ะนี่เป็นการเทสไฟนะครับผม
อ่า เทไฟครับเทไฟ
นะฮะ
กุมารทองไปละอ่า
ก็จริงๆบ้านหลังนี้เราเรารู้สึกว่าตัวบ้านอายุประมาณเกือบสิบห้า ยี่สิบปีแล้ว
ครับ
แล้วก็ จุดเด่นของเขาคือหลังคาฝ้าที่สูงนะครับผมอันนี้ฝ้าสูงประมาณสักสองเมตรห้าสิบนะครับผม
ทำใหม่ใช่ไหม อ่า
เราก็ทำฝ้าใหม่แล้วก็ ปกติไฟเนี่ยมันก็จะเป็นไฟกลมไฟนีออนยาวเราก็เอาคอนเซ็ปต์บ้านอารมณ์ราคาประมาณสามล้านห้าล้านเนี่ยมาใส่
ครับ อืม
อ่านะครับผม มามารบกวนนิดนึงครับผมไปไปข้างนอก
เฮ้ยอย่า
เอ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 
ใจเย็นนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวพาไปเลย
กุมารกุมาร
อ่าไม่ต้องเดี๋ยวกลับบ้านแล้วดูบอล
<laughs> ไม่เป็นไรพี่ เป็นกันเอง
อ่ะเป็นกันเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวปรับอารมณ์ก่อนโอเคนะครับเราก็คือใส่ฝ้าหลุมอย่างนี้นะครับผมนะครับก็คือใส่ฝ้าหลุมใช่
ฟ้าหลุมเออเป็นนี้เป็นเป็นไฟหลุมไฟหลุม
ใส่ใส่หลุมอย่างเงี้ยนะครับผม
นี่พี่บอลมีอุปกรณ์ด้วยนี่โคตรแรง
ครับ แล้วก็เป็นตัว แอล อี ดี ทั้งหลังนะครับผมเพราะว่า
นี่
ปัจจุบันเนี่ยคือเทคโนโลยีมันดีขึ้นนะครับการ แอล อี ดี ก็คือว่ามันไม่เกิดความร้อนแล้วก็ประหยัดไฟนะครับแต่จริงๆเรายังเห็นบางโครงการเนี่ยซึ่งเขาซื้อของมาเป็นจำนวนมากเขาก็เอาหลอดเกลียวหลอดอะไรมาใส่ให้ลูกค้าเงี้ยซึ่งผมมันก็มองว่าก็ไม่ได้ความผิดของเขาก็ยังใช้ได้แต่อันเนี้ยเราก็ เราจะอยู่ในวงการเนี้ยผมผมที่เราได้ถ่ายทอดมาก็คือว่า ลูกค้าอยู่ได้ก็ต้องเกียรติที่เราอยู่ได้งั้นบ้านหลังเนี้ยเราก็ใช้วัสดุที่ถ้าเราพาพ่อกับแม่มาอยู่พ่อกับแม่เราต้องอยู่ได้นะครับผมเออนั่นก็คือเราวัสดุต่างๆเราก็จะ
ครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนหลักๆเลยนะครับแล้วก็ จริงๆแล้วคอนเซ็ปต์อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบ้านอ่ะมันก็เหมือนทรัพย์สินที่เรานอนทับอยู่นะครับผม ดังนั้นจริงๆแล้วอ่ะอย่างเช่นการเปลี่ยนพวกเนี่ยกรอบประตูหน้าต่างพวกนี้นะครับผม ของเดิมมันก็เป็นไม้อันนี้ก็ไม่มีนะครับก็เจาะซะนี่ก็ใส่เป็นกรอบอลูมิเนียมซะเพื่อให้มันเป็นบ้านเขาเรียกว่าบ้านยุคใหม่
ยุคใหม่
อ่าบ้านยุคใหม่
New Normal
อ่าไม่ใช่ ไม่ใช่คือบ้านยุคใหม่คือบ้านประมาณ
New Normal
ห้าถึงสิบ ปีเนี่ยจะเป็นแบบนี้เพราะงั้นเนี่ยเวลาแบงก์มาประเมินเนี่ยคุณได้ราคาที่สูงคุณก็นอนทับทรัพย์สินที่ราคาสูงไว้และในวันที่คุณจะแบบอยากอยู่จากสิบแปดวาทาวน์เฮาส์ไปอยู่บ้านเดี่ยวคุณก็สามารถขายในราคาที่สูงนะครับผมนะครับ
ครับผม
อันนี้เราก็เลยว่าให้คอนเซ็ปต์ว่าอยู่ในบ้านที่ดีราคาสูงแล้วก็เป็นทรัพย์สินที่ขายเปลี่ยนมือได้ง่ายนะครับผมนะครับเพราะว่าจุดเด่นก็คือว่าที่เนี่ยมันจอดรถได้หนึ่งคันหน้าบ้านก็จอดได้อีกหนึ่งคันแล้วก็เดินไปก็เป็นถนนใหญ่หน้ากว้างสิบแปดเมตรอย่างเงี้ยก็จอดรถได้อีกซ้ายขวาสามคันนะครับผมนะครับใช่แล้วเราก็รู้สึกว่าอันเนี้ย
อืมโอเค ครับ อ่านี่เดี๋ยวเราพาไปดูข้างใน
อ่ะ
ห้องครัวดีกว่า
ตรงนี้มุมสวยงามเลยผมว่าต้องผู้หญิงดีกว่านะ
นะครับ อ่านี่เลย
อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเชฟเชฟ
ปึ๊บ
เชฟเชฟเชฟ
เชฟยุเชฟยุ
เชฟยุเชฟยุจะดึงพี่ไปทำไมเนี่ย
ดูระวังหัวโหม่งกระจกนะครับ
ใช่
สวัสดีเพื่อนหนึ่งคนด้วย
อ่า
นี่
ห้องนี้ห้องกูห้องครัวเราใส่ไอเดียไปค่อนข้างอ่า
กริ๊บกริ๊บ ปิ้ง
พูดง่ายดึงดูดละกันเนาะเวลาคนจะซื้อบ้านนะคะเขาดูหลักๆหนึ่งก็คือห้องครัว
สวยมากสวยมาก ห้องครัว
สองห้องน้ำเลยค่ะแต่ว่าวันอ่าตอนนี้เราเราเราพามาดูในโซนห้องครัวก่อนนะคะ
จริงๆนี่ นี่ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย
ห้อง ใช่ห้องครัวตรงเนี้ยค่ะเรา
ตรงนี้ใช้เป็นแบบเหลี่ยมก็ดีนะ
เราอ่าปูเป็น top เป็นหินอ่อนนะนะคะเพื่อที่แล้วก็สีเนี้ยคือหนึ่งเรากันเปื้อนกันอะไร
อืมสวยมาก
ทุกอย่างได้เลยอะค่ะผนังเราก็ปูอย่างดีนะคะ
ครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอดู
ใช่อันนี้เป็นลายหินอ่อน
อืมแบบ
อย่างดีเลยค่ะงานพรีเมียมเลยค่ะบอกเลย
ดี
คนที่ได้ไปสำหรับบ้านหลังเนี้ยบอกเลยว่าคุ้มมากๆค่ะ
ใช่ คือตรงนี้นะบอกจริงว่า ถ้านั่งทำกับข้าวนะครับถ้าเป็นคุณพ่อบ้านแม่บ้านนะที่ชอบทำกับข้าวนะครับ ตัวนี้แบบ ลองคิด นะตอนเราฝนตกๆนิดนึงนะครับแล้วก็เปิดไฟแบบนี้เปิดเพลงนิดนึง่
ใช่ ใช
ทำกับข้าวให้คนในครอบครัวทานนะครับ
ใช่
แล้วด้านโน้นนี่เป็น
สักล้าง
ซักล้างลานซักล้าง
ใช่
กว้าง
กว้างมาก
ใช่ครับผมก็ตรงนี้เราออกแบบไว้ตรงนี้วางเครื่องซักผ้าตรงนี้นะครับผม
สวยสวยสวย
ตรงนี้ก็ยังวางตู้เย็นขนาดใหญ่ได้ตรงนี้อาจจะวางตู้กับข้าวนะครับผม
อืม อืม
ใช่
คุณอาจจะวางหม้อหุงข้าวนะครับผมเตาน้ำร้อนหรือจริงๆตรงนี้ จะเป็นชั้นไม้ชั้นพลาสติกหรือว่าจะ จะต่อชั้นออกมาแล้วก็วางของตรงนี้ได้นะครับผม
อืม
แต่จริงก็คือห้องนี้ครึ่งหนึ่งเนี่ยมันเป็นพื้นที่ใช้สอยครึ่งหนึ่งเป็นเคาน์เตอร์ครัว
ครับ
เพื่อที่จะว่า บางทีเราก็อ่ะของบางอย่างเราก็มาเก็บตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็เราก็ยังมีห้องเก็บของด้วยแล้วก็ตัวห้องน้ำก็อย่างที่เห็นก็ห้องน้ำก็มีมุมที่โชว์ บางทีเข้าห้องน้ำไปก็นึกว่าเป็นอเมซอนแต่ว่าอันนี้คือผมชอบคือว่ามันเป็นเกรโต้ลายหินอ่อนแล้วก็ขอบทองมันดูหรูหรา
ใช่ นี่แล้วเราใส่อ่าตัวพัดลมดูดอากาศให้ด้วยนะ
สวยสวยสวยมาก อ่าใส่พัดลมดูดอากาศเนาะ
ใช่
ใช
ใช่แล้วเราดูกันก็แค่
่
คือถ้าเราเปิดห้องครัวเปิดสวิตช์ไฟมันก็จะทำงานทันทีมันจะดูดอากาศออกไป
ใช่มันจะ
ครับ
ข้างนอก
ถ่ายเทอากาศค่อนข้างดี
ใช่ แล้วก็อันนี้มันจะมีปล่องที่ดูดอากาศขึ้นข้างบนเลยนะไม่ได้แค่ไม่ได้ฝ้าอะไรเงี้ย
ด้านบนใช่ ตัวนี้ก็จะมีเดินไฟไว้สองจุดตรงนี้นะครับ
อืม
แล้วก็ตรงนี้เอาไว้แบบเหมือนใช้เครื่องไมโครวงไมโครเวฟใช่ไหม
ครับ
โหบอกเลยนะครับสวยมากผมเพิ่งมาเห็น
ใช่
ของจริง
ในตู้นี้ข้างหลังนี่ก็เราก็ปูกระเบื้องให้ด้วยนะ
แม่ปูกระเบื้องด้วยนะ
นี่เราปูกระเบื้องในนอกเลยนะ
เอ๊ะทำไมเขาปูกระเบื้องเป็นข้างนอก
จริงๆจริงๆบางที่เนี่ยเขาก็ save cost เขาก็เป็นปูนธรรมดาแต่ปูนบางทีมันก็อมฝุ่นนึกออกป่ะ
ครับ ครับ
จริงๆพอเป็นกระเบื้องอย่างเงี้ยการทำความสะอาดฝุ่นฝุ่นอะไรตรงนี้
ใช่
ง่าย
มันง่ายมากนะครับผมแค่แค่ปาดทีเดียวไม่มีร่องอย่างเงี้ยเราทีเรามองว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยที่เกิดในยุคยุคยุคหลังอ่ะจะเป็นภาวะมีปัญหาเป็นภูมิแพ้จากลมหมอง
นะครับโอ้โห อืม
เพราะงั้นเราก็เลยว่าเออถ้างั้นคนรอบข้างเราก็เป็นภูมิแพ้เพราะงั้นเราก็ลดลดอาการภูมิแพ้ในการลดฝุ่นที่ต้นเหตุ
ครับ
เพราะงั้นจะสังเกตว่าจริงๆห้องครัวเนี่ยเขาทำปูกระเบื้องแค่แค่ตรงเนี้ยตัว L แค่นี้แหละแต่อันนี้ไม่ปูกระเบื้องทั้งห้องเลย
ครับ ปูเต็มปูเต็มปูเต็ม
ใช่
ใช่เพราะงั้นคือลดลดการสะสมของเชื้อราเรื่องของฝุ่นแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายนะครับผม
อ่าเราจัดเต็ม ใช่เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆพี่บอล
ครับ
present นี้ดีกว่าสวัสดีเพื่อนหนึ่งคนด้วยนะครับนี่พี่บอลก็จะมีอุปกรณ์นะผมก็รู้สึกประทับใจ
ครับ
มันคืออะไรครับอันนี้
อ่ะ
นี่นี่นี่
คือจริงๆเวลาเรามาทำงานเนี่ย ถ้าเราเดินมาบางทีไปใช้สมองออกไปบางทีมีเรื่องกระทบนิดนึงเราก็ลืมแล้วอย่างเนี้ยผมก็จะมีตัว กระเป๋าหิ้ว
กระเป๋าหิ้วนี่
ซึ่งในกระเป๋าก็จะมีอุปกรณ์คือตลับเมตร
สายอุปกรณ์สาย
นี่
ตลับเมตร
อุปกรณ์
คนจริงคนจริง
เอาไว้วัดนู่นวัดนี่นะครับ
ใช่สายอุปกรณ์ก็มา
แล้วก็บางทีเรามาคนเดียวไม่มีผู้ช่วยอย่างเงี้ยเราก็จะมีตัว ตัววัดระยะเลเซอร์
อืม
อ่า ก็สมมติเราต้องตรงนู้นปุ๊บเราไม่รู้เราก็
ยิงวัดเลยอ่า
calibrate มันแล้วก็ยิงเลเซอร์ปุ๊บ เราก็รู้แล้วระยะตรงนี้ห้าเมตรหกสิบอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็มี ปากกาดินสอแล้วก็มีอุปกรณ์เลเซอร์เวลาเราคุยกับผู้รับเหมาอย่างเงี้ยเราชี้ไปเนี่ยมันไม่รู้ตรงไหนเราก็นี่ไปเลยปุ๊บ
นี่ครับ พี่บอลเป็นสายอุปกรณ์นะครับ
ใช่
อืม
อ่า
มันทำให้ลดความผิดพลาดในการทำงานเรื่องของการทาสีและชี้จุดได้ครับผมอะไรเงี้ยนะครับ แต่ที่สำคัญเอออันนี้ใช้ที่ผมแนะนำว่า
ให้ดูเมื่อกี้นี่เนี่ยอันนี้ดีกว่า
อันนี้คือแฟ้มเวลาเราทำงานอย่างเงี้ยเราก็จดปากกาแล้วก็อย่างเนี้ยแนะนำเพื่อนๆที่เพิ่งทำนะที่ผมก็ได้มาจากพี่มินก็คือว่าคือผมอะเขียนแผนผังไว้เลยอ่าบ้านพฤกษาชั้นหนึ่งนะครับ layout ชั้นหนึ่งของบ้านเนี่ย วัดให้ละเอียดใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเองนะครับผมนี่เราก็รู้แล้วเออบันไดมันหน้ากว้างร้อยเซนห้องน้ำมันร้อยหกสิบห้า หน้ากว้างของบ้านลึกอ่าสิบห้าเมตรถูกไหมครับผมประตูเท่านี้เราคำนวณได้ว่าเอ้ยอันนี้จอดรถจอดรถเก๋งระดับแคมรี่ได้แต่จอดกระบะไม่ได้จอดกระบะจอดตรงนี้ได้อะไรเงี้ยจอดมอเตอร์ไซค์ได้
ครับ ก็คือคำนวณพื้นที่ลานจอดรถอะไรให้เรียบร้อยนะครับ
ใช่ ซึ่งตัวเนี้ยเสียเวลาทำครั้งเดียวมันจะคำนวณกระเบื้องที่ใช้นะครับผมอะไรได้ดีมาก
โอเค
วัสดุต่างๆนี่ชั้นหนึ่ง อ่ะอันนี้ชั้นสองนะครับผม
อ่ามีชั้นสองด้วยนี่
ใช่พอเราอันนี้เราจะคำนวณพื้นที่กระเบื้องแนวแนวราบแนวนอนได้แล้ว แล้วก็ถ้าเราจะคำนวณพื้นที่อ่ะอย่างเงี้ยอันนี้คือ ทำให้เรารู้ว่าพอเราวัดอ่ะรถ เอส ยู วี หนึ่งคันเนี่ยปาเจโร่เนี่ยสี่เมตรเจ็ดสิบห้าใช่ป่ะหน้ากว้างเมตรแปดสิบอย่างตัวเนี้ยอ่ะมันลึกประมาณห้าเมตรเพราะงั้นตรงเนี้ยจอดปาเจโร่ได้ที่จอดรถกระบะได้แล้วก็
ได้มา อ่า ครับ
อันเนี้ยพื้นที่ผนังครัวเงี้ยก็จะมีภาพคนเอ่อแนวดิ่งแนวสูงแล้วก็
ผนังครัว อ่านี่คือยุนี่คือยุ
ใช่ แล้วก็เวลาวัดเนี่ยวัดเป็นมิลลิเมตรนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปตีออกมาอย่างเงี้ย เนี่ยสมุดเล่มเดียวสี่สิบบาทนะครับผมเนี่ยทำง่ายๆ
ละเอียดมากละเอียดมากนะครับ
แล้วก็ที่ได้จากที่พี่มินสอนเนี่ยก็คือทำ checklist
อ่านี่ครับ checklist
ในแฟ้มเนี่ยจะบอกเลยว่าอ่ะรายการซื้อของบ้านคลองสองซอยหกอ่ะซื้อวาล์วทองเหลืองซื้อกระจกกี่ชิ้น คือทำอย่างเงี้ยเรายังบอกเลยเอ้ยอันนี้ซื้อโฮมโปรอันนี้ซื้อไทยวัสดุนะครับ
ครับพี่
อันนี้ชิ้นละแปดร้อยบาทชิ้นละเก้าร้อยบาทแล้วมันสามารถมาทำแล้วก็ แฟ้มอันเดียวเนี่ยอันนี้หลังที่หนึ่งอันนี้อ่ะหลังที่สอง
อือหือ
อ่าอันนี้หลังที่สองต้องซื้ออะไรบ้าง หลังที่สามซื้ออะไรบ้าง
อืมนี่
พอเรามี list พวกเนี้ยมีแค่บอร์ดกระดาษอุปกรณ์แค่เนี้ยเราสามารถไปทีเดียวเราซื้อของได้แล้วก็จัดฟังก์ชันแล้วก็แยกแยะค่าใช้จ่าย
ครับ ครับผม
ทำให้เรารู้ต้นทุนของแต่ละหลังได้นะครับผม
อืมโอเค
อันนี้ก็เป็นเทคนิคน้อยๆเล็กๆน้อยๆที่มาแบ่งปันเพื่อนๆกัน
สุดยอดครับเดี๋ยวเราไปข้างนอกดีกว่าสัญญาณเหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่าทีนี้มาดูห้องน้ำหน่อย
อ่ะ
มาโซนห้องน้ำบ้างเลย
นะครับอ่ะ มา solo present หน่อยนะครับเดี๋ยว
ตอนนี้
อ่าท่าน นี่ครับ
เข้ามาเลยพี่
โหบอกเลยว่ามีสองจุดที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ใน
ใช
ใน่นั้นบ่อยๆนะครับก็คือ
ห้องน้ำค
ส้วมนี่เองเฮ้
ใช่
และห้องครัวเมื่อกี้นะครับ
ใช่ห้องน้ำห้องนี้อะค่ะคือบ้านหลังเนี้ยมีสองห้องนอนเอ้ยไอ้สองสองห้องน้ำอะนะคะอันนี้จะเป็นโซนอ่าห้องน้ำด้านล่างนะคะเอาไว้เวลารับแขกนะคะรับเพื่อนมาญาติมาอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะให้ใช้ห้องน้ำค่อนข้างที่เอ่อเขาเรียกอะไรมีความสุขแล้วกันเนาะในการที่เอ่อเข้าห้องน้ำอะค่ะเราก็ใส่ไอเดียไปเลยก็คือใส่กระจกที่เต็มบานนะคะแล้วก็ตัวมี
โอ้โห นี่นี่นี่ ปูเต็ม เซลแมนเซลแมน ดีหน่อยดีหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวผมปิด
อ่าง
ฝั่งนี้บอกเลย
ล้างหน้า
ผมชอบมากนะครับไอเดียตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะให้ดู
ใช
เพื่อนหนึ่งคนก็สวัสดีเพื่อนห่นึ่งคนนี้ตรงนี้นะครับ
ใช่
อ่าเต็ม
เต็มค่ะแล้วก็
และ
ผนังเนี่ยค่ะพี่
ผนังครับนี่
เราเราปูเต็มยันสุดเลยค่ะ
ปูเต็ม อืม
ปกติเอ่อเราจะปูครึ่งเดียวก็ได้ค่ะแต่หลังเนี้ยเราอยากให้ลูกค้าแบบได้เต็มเลย
ลายเต็มเลย
ใช่
จัด
ยังไม่พอนะคะถ้าสำหรับใครที่เอ่ออยากจะสมมติแขกมาเยอะๆอะค่ะแล้วอยากอาอาบน้ำก็คือห้องข้างล่างก็อาบน้ำได้ด้วย
นี่ผมชอบตรงนี้ที่สุดเลยนี่ฝั่งทางมานี่นี่
ใช่ นี่ค่ะ
นี่ Merry Christmas เออ
ใช่ทางทีมงานนะคะก็มีเสนอไอเดียว่าเฮ้ยเราควรจะใส่ไอเดียอะไรไปทำไงดีให้แบบเหมือนเราอ่าอยู่อ่าพื้นแบบพื้นพื้นที่สีเขียวอะเนาะเราก็เลยใส่สีเขียวลงมาให้มันแบบ
ครับ
รู้สึกอบอุ่นเวลาเข้าห้อง้น้ำใช่ค่ะ
โอ ใช่ใช่ จริงๆมันเป็นมันเป็นหน้าต่างจริงๆมันเป็นหน้าต่างแต่ว่าเขาเขาทำให้มันเป็นแบบโหไอเดียดีมาก
ใช่ ใช่ ใช่ทีมงานต้องยกเครดิตให้ทีมงานเลยใช่
เพิ่มมูลค่าจริงอ่าต้องให้เครดิตพี่บอลเลยอ่ะขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า ตัวนี้นะครับเมื่อกี้ก็อ่ะดูบันไดบันไดก็จะมีห้องเก็บของนี่เปลี่ยนประตูด้วย เปลี่ยนใหม่นี่พี่ใช่ไหม
อันนี้เดิมมัน
อ่า
มันมันเป็นไม้ก็เลยทุบออกมันผุนะครับ แล้วก็
ไปหาบานที่มันเท่ากันได้ไงก็ไม่รู้
เป็นตัว ตัว ปูนเป็นตัวอิฐมวลเบานะครับ แล้วก็ก่อกำแพงแล้วก็ปูกระเบื้องแล้วก็เก็บของได้เลย
ครับครับ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อ่ะดีมากเลยนะครับหน้าบานพอดีเลยน่ารักด้วย
น่ารักสำหรับ
บันไดนี่บันไดเดิมๆเลย ก็ทาสีเอาแต่ดูมันแน่นขึ้นนะพี่
อืม
ใช่ไหมครับ นี่ด้านบนกระเบื้องไม่ได้เปลี่ยนนะครับของเดิมโอ้โหว้าวเลย เป็นยังไงบ้างพี่ยุ โอ้โหนี่นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะแต่ห้องนอนเนี้ยเราก็เราจะใช้เป็นห้องรับแขกก็ได้หรือเป็นห้องพักก็ได้ค่ะ
ห้องพระ
ใช่เป็นห้องพักหรือว่า
นี่ห้องพระเป็นคนมีธรรมะ
ถ้าเราบางคนที่แบบเป็นใช้เป็นห้องนอนนะคะสามารถเปลี่ยนไฟเป็นสองสี
นี่สองสีไหนดูสิ
ใช่เป็นสีขาวแล้วก็เป็นสีโทนแบบสี warm white อะค่ะสีส้ม
นี
ใช่
่ <laughs> present
ค่อนข้างที่ใส่ใจอะค่ะคนที่ซื้อบ้านหลังนี้ไปคือยังไงก็ได้ค่ะอยากให้เขาคุ้มแล้วก็มีความสุขที่สุดแล้วก็
โอเคโอเค ใส่ใจใส่ใจใส่ใจ ใช่ครับ
รู้สึก happy เวลาอยู่บ้านเนาะ
อ่าโอ้โหนี่ห้องน้ำสวยมาก
ใช่
อีกทีห้องน้ำอีกที นี่นะครับของเดิมเนี่ยพอไม่ได้ทำเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบนึงแต่พอทำออกมาแล้วเนี่ย เอ่อ เคาน์เตอร์ห้องน้ำใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
กับตรงนี้เข้ากันพอดีเลยแล้วก็มี shower rain
shower อย่างดีเลยนะคะพี่ไม่ใช่แบบ shower แบบอันเล็กๆใช่
สัญญาณไม่ดี เดี๋ยวเรา move ไปข้างหน้าดีกว่า
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวค่อยมาข้างหลังแล้วกันนะพี่นะ
ได้เลย
ไป move ไปข้างหน้าแล้วกันนี่ห้องใหญ่นะครับ
อ่าอันนี้เป็นห้องนอนประธานนะครับผมนะครับ
ใหญ่จริงๆ
ก็ กว้างห้าเมตรอ่ะเออ
ตอนแรกกระเบื้องนี่ไม่ได้ทำนะครับกระเบื้องมันมีอยู่แล้วแล้วก็มีเนียมตรงนี้ก็มีอยู่แล้วเราทำตรงนี้ใหม่
อันนี้เราถ้าสังเกตบ้านข้างๆก็จะเป็นบ้านเป็นบานไม้นะครับผม
อืม โอ้โหของเราสวยเลยอ่ะ
เป็นบานไม้แล้วมันก็เริ่มมีปัญหาคือโดนฝนโดนอะไรเนี่ยมันก็เริ่มนั้นเราก็เลยว่าเปลี่ยนเปลี่ยนทั้งแผงเนี่ยเป็นตัวบานอันนี้น่าจะประมาณสองเมตรสิบสูงร้อยสิบห้านะครับแล้วก็เป็นบานฉีกกลางอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ อืม ครับ อืม
ให้ความรู้สึกโล่งโปร่งสบาย
ดีดีดีมากเลยพี่
ใช่
ครับผม
สวัสดีเพื่อนหนึ่งคนด้วยนะครับอ้าวยี่สิบสองนาทีแล้ว
ใช่
โอเคข้างบนนี้เก็บงานแบบกริปเลยนะครับ
ใช่ตัวหลังคาก็ทาสีทาสีหลังคาทับนะครับผม
อ๋อนี่ทาสีด้วยนะ
เช็คเช็ครั่วซึมต่างๆแล้วก็
แต่มันเริ่มมืดละ
อืมใช่
ไม่เป็นไรอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปข้างล่างกันดีกว่า
ใช่แต่อันนี้ก็คือใส่ไฟดาวไลท์ให้หกดวงดังนั้นก็คือห้องนี้แสงก็จะนุ่มสบายตานะครับผม
อันนี้นะครับ อืม นุ่มจริงๆน่าซื้ออ่ะ ผมว่าถ้าเปลี่ยนเวลาเปิดมาตอนกลางคืนนี่
เนาะ
สะเทือนฟ้านะครับ
มีมีจุดเด่นอีกอันหนึ่ง คือสุขภัณฑ์เนี่ยผมเนี่ยสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบเก้าเซนแล้วก็น้ำหนักประมาณแปดสิบสี่ ดังนั้นเวลา สุขภัณฑ์เนี่ยหน้ามันจะแคบแต่เนี้ยสุขภัณฑ์จะพอดี ทำให้เรานั่งสบายแล้วเวลาเราสุขภัณฑ์หน้ากว้างเนี่ยเวลาเราลุกเนี่ยมันไม่ใช้แรงหัวเข่าหรือก้นมากมันแค่ปุ๊บแล้วก็ลุกอย่างนี้เลยนะครับ
ใช่ครับสุดยอดเลยสวยมากพี่บอลนี่ก็จะเป็นสาย สายอ่าสายส้วมนิดหน่อย
อันนี้คือจุดเด่นของบ้านหลังนี้คือ
<laughs> โอเค นี่โอ้โห
คือด้านหลังเนี่ยคือเจ้าของเดิมก็ต่อเติมไว้ให้แล้ว
นี่เขาทำ ปองไม้นะ
เราก็มาทำนี้มีโครงเหล็กนะครับใส่ระแนงปิดบังสายตา
อ๋อ สวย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 ใช้ได้
ในขณะเดียวกันเอ่อยังยังเป็นเรื่องของบันไดหนีไฟยังเปิดได้
โอ้โหมีบันไดหนีไฟด้วย
ใช่ยังเปิดได้นะ
ตอนแรกไม่มีนี่
ฮะ
ตอนแรกไม่มีใช่ไหม
อ่าหลังอื่นก็จะ
โอ้กระโดดลงไปได้ด้วยนะ
ใช่แล้วก็เป็นพื้นที่ที่สอยจะนั่งจะนั่งสบายๆนั่งชิวๆอะไรคือออกมาได้นะครับ
ชิวเลยพี่ สวยสวยสวยใช้ได้
จะตากผ้าก็ได้แล้วก็แท้งน้ำสเลดแท้เนี่ย
อ๋อ
ก็ติดไว้ให้นะครับผม
ครับผม
ด้านบนนี้ก็ต่อเติมเป็นอะคริลิกใสนะครับผมคือฝนไม่สาดแล้วนะครับรางน้ำก็ทำใหม่
สุดยอดสุดยอด
เห็นตัวลูกหมุนเนี่ยไหมครับยังหมุนอยู่
ใช่ใช่ใช่
ดังนั้นเวลาพัดลมดูอากาศทำงานก็จะหมุนออกนะครับผม
โอ้จำจำจำ นี่ได้ความรู้ด้วยนะเนี่ยเป็นความรู้ใหม่แล้วก็ ไอเดียของทีมงานห้าคนนี้นะครับนี่โอ้โห
เออแต่ที่ชอบชอบ
ปรีด
ชอบ
ปรีด
present
ชอบ
เปลี่ยนอารมณ์ผมสุด
เลย
ชอบชอบโคมไฟนี้ที่สุดแล้ว
ๆนี่นะฮะ
คือชอบชอบโคมไฟเนี่ยคือคือปกติเราจะเห็นกันในโรงแรมร้านกาแฟใช่ป่ะแต่เรามองว่าเอ๊ะจริงๆความสุขอ่ะ
โอ้ เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ใช่ครับ
มันมันไม่จำเป็นต้องออกไปนอกบ้านหรอกความสุขสามารถย้ายเข้ามาในบ้านได้เลย
เพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
ใช่ แต่ว่าอันนี้ไม่ร้อนนะ
สุดยอด
อันนี้เป็น แอล อี ดี นะ
ครับครับครับ
แอล อีดี ประหยัดไฟทรงวินเทจแล้วก็แข็งแรงนะครับผม
อ่า
อันนี้ก็คือโคมไฟนำเข้าก็รู้สึกว่าเชือกมันให้ความอบอุ่น
ราคาเท่าไหร่ครับพี่บอกราคาได้ไหมครับประมาณประมาณแล้วกัน
เอ่อ ราคา ถ่ายไว้เท่าไหร่
อ่าให้ทายว่าเท่าไหร่
ให้ถ่ายให้ถ่าย
โอ้โหนี่ผมว่าต้องเป็นหลายพันอ่ะ
ห้าพัน
อ่าจริงๆตัวโคมตัวเนี้ยนะครับผมไม่รวมหลอดไฟเนี่ยอยู่ประมาณสักสามพันปลายๆ
สามพันไปไปเหรอ
ใช่
ซื้อที่ไหนบอกได้ไหมบอกซื้อที่ไหนบอกได้ไหม
ก็ซื้อเอ่อเป็น เอ่อเป็นฮาร์ดแวร์เฮาส์หรูหราของคนไทยบุญถาวร
ออนไลน์ออนไลน์ อ๋อบุญถาวรนะครับ
ของคนไทยเราก็เชียร์ด้วยกันเองแล้วก็แต่จริงอ่ะมันแพงคือหลอดไฟหลอดไฟเนี่ยร้อย
สวยจริงๆสวยจริง ครับ
ร้อยเก้าสิบบาท
บุญถาวรใช่ไหมพี่ อ่ะบุญถาวรอย่าลืมเป็นสปอนเซอร์ด้วยนะฮะ
ทั้งบุญ ทั้งบุญถาวรทั้งอะไรขายร้อยเก้าสิบแต่เราสามารถซื้อได้ในหลอดละเจ็ดสิบห้าบาท
โอเค ครับครับ
อ่าแต่เรายังไม่บอกว่าที่ไหนเพราะว่า
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราไม่ได้โฆษณาแต่ว่าเราสามารถจากร้อยเก้าสิบเก้าซื้อได้อันละเจ็ดสิบห้าบาท
ใช่ ครับ ถูกต้องเลยนะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปลงไปข้างล่างเหมือนกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตจะไม่ค่อยดีเลย
เออช่วงนี้มันกำลังขยายเป็น ห้าจี บางทีก็จะมีแบบนี้บ้างแล้ว
ไม่เป็นไรครับ ก็
อืม
กระเบื้องนะครับก็จัดที่ Dynasty ถูกไหม
ใช่ครับผม
แบรนด์ที่ผมชื่อที่พูดชื่อออกมานะครับอย่าลืมมาเป็นสปอนเซอร์ให้กับช่องเราด้วยนะฮะ โอเคนะครับ อ่ะ พี่ กุมารทองหายไปแล้วอ่ะเดี๋ยวสรุปคลิปกันนิดนึงแล้วกันนะครับ
เอาพี่ดาเดินมาเข้าเฟรมหน่อยเนาะ
โอ้โหสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีพี่ดานะครับก็มีอีกสองท่านที่กลับไปก่อนไม่ได้มานะครับก็สวัสดีพี่ดาด้วยนะครับ แฟนใครหวานน่ารักจัง
โอ้ย
เอาพี่บีเป็นไงบ้างพี่ดารู้สึกไงบ้างครับ
นะครับ
อ่ะนิดหนึ่ง
โอเค
รู้สึกไงต่อผลงาน หลังนี้บ้าง
รู้สึกว่าอันนี้หลังแรกที่ทำนะครับรู้สึกว่าโอ้โหก็ ผ่านมาด้วยดีรู้สึกว่าโอเคเลยหลังนี้
ก็ลุ้นกันหลายดอกเหมือนกันนะพี่นะ
ใช่ก็ก็ลุ้นกันเหมือนกันแต่ดูบ้านบ้านโอเคบ้านสวยดูตอนเย็นนี่เปิดไฟนี่สวยมาก
ครับครับ
อืม
ใช่สวยสวยจริงใช่ไม่แปลกใจทำไมลูกค้าถึงแบบทักอ๋อ
จริงๆจริงๆสวยจริงๆ
เออใช่
ครับ
จังหวะได้แบบตอนนั้นมาถ่ายรูปตอนเย็นพอดีแล้วเปิดไฟก็เลยดูสวยเลยโอ้โหเลยแบบเข้าแก็บเลย
อืม ครับผมโอเคเลยเยี่ยมเลยอาบี้เป็นไงบ้างครับรู้สึกไงบ้างครับ
ครับ
รู้สึกว่าถ้าเกิดไม่ใช่บ้านกลุ่มเนี่ยคือจะซื้อไว้เองเลยค่ะ <laughs> น่าอยู่มากค่ะ
น่าอยู่มากจริง
ใช่ไฟไฟข้างในนี่คือแบบบรรยากาศน่านอนมากค่ะ
ครับ
<laughs> คือสวยทุกอย่างคือลงตัว เนาะทั้งสีทั้งแบบสีแล้วก็แบบรูปแบบบ้านคือลงตัวค่ะ
ครับครับอืมเยี่ยมเลยนะ อ่ะ
ใช่ค่ะ
สรุปคลิปกันหน่อยนะครับอ่ะมาอยู่ตรงนี้แล้วกัน
อืม
พี่บอลด้วยนะครับก็
ครับผม
บอกเลยว่า เป็นผลงานที่เราตั้งใจจะสร้างแล้วก็จะสร้างผลิตเขาเรียกอสังหาริมทรัพย์ดีๆเพื่อพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ของประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยเราจะได้มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะครับก็ติดตามชมกับทีมงานของพวกเราด้วยนะครับ ทีมงาน Property Renovation นะครับ แล้วพบกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณด้วยนะครับสวัสดีครั
ครับสวัสดีครับผม
บ
กูมารผมหายไปไหนละ